โอ้มีน้ำอยู่แล้วเนี่ย ก็เขตที่เขาชอบมากางเต็นท์กันนะครับ อุทยานแห่งชาติ น้ำพอง นี่ นี่ ไปออกเพชร วันหยุดครับคนมาขี่รถเล่นเยอะคนมาเล่นน้ำเขื่อนเยอะ เพราะว่าขอนแก่นก็ อย่างร้านอาหารร้านร้านเหล้าเนี่ยวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ก็เปิดได้แล้วนะครับ เป็นพื้นที่แบบไม่ไม่ได้น่ากลัวนะ จังหวัดขอนแก่นเรา มีโค้งอันตรายครับ เขาเลยทำ barrier แต่ก่อนไม่มีนะตอนนี้ทำ safe ไปหมด เนี่ยช่วงเล่นโค้งเยอะที่สุดก็ช่วงนี้แหละ ที่เขามาชอบมาขี่รถเล่นกันเส้นนี้ นี่โค้งนี้นี่โค้งสวยๆโค้งนี้ เทมันๆ ยางยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่ กำลังสั่งมาอยู่ ก็หมดละ โค้ง ต่อไปก็จะเป็นเส้นแบบ ร้านกาแฟเยอะๆนะครับ ถือว่ามีน้ำเลยนะครับเขื่อนนี่ ขนาดช่วงหลังๆมาฝนไม่ค่อยตกนะครับ แต่มีช่วงหนึ่งก็ตกเกือบทุกวันแหละน้ำก็มาจากน่าจะมาช่วงนั้นแหละ เจอเวสป้าเหมือนกันแล้ว เจอ เวสป้าเหมือนกันนะเมื่อกี้ ทักทายกันนะครับมิตรภาพ ที่เจอกัน บนถนน ข้างบนทางนู้นก็คือ หินช้างสีนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งท่องเที่ยวนะถ้ามาขอนแก่นต้องมาสวย แต่ก็ต้อง เดินหน่อย <laughs> แต่สวยครับสวยต้องลองมาดู นี่โซน อันนี้อะไร คีรีคีรีวงแคมปิ้ง ลองวนลงไปดู เขาเป็นร้านเปิดใหม่ครับยังไม่เคยมาเดี๋ยวลงวนลงไปดูหน่อย เพราะว่าเส้นย้อน อ่าที่เราจะตรงไปเมื่อกี้จะเป็นร้านดังอยู่แล้วบ้านนอกคอกควายคอฟฟี่ริมเขื่อนอะไรประมาณนี้นะครับริมเขื่อนคอฟฟี่ แต่ร้านนี้ มีจุดบริการกางเต็นท์ด้วยเดี๋ยวไปดูหน่อย คนเยอะใช้ได้เลยครับ ดีนะเขาเอาหินมาลาด มันก็ยังดีกว่าฝุ่นอของ ดินนะครับ แต่มอไซค์ก็ต้องทรงตัวหน่อยนะเจอหินคุกแบบนี้ ทำออกมาเป็นลานกลางเต็นท์เลยนะครับโอ้โห ใช้ได้นะ แล้วตอนนี้อากาศดีด้วย นี่มีห้องน้ำให้ด้วย ตอนนี้คือจุด จุดมาติดต่อกลางเต็นท์เขานะครับ นี่มาติดต่อเช่าเขาอยู่ที่นี่ ทำดีเลยแหละ ห้องน้ำก็เป็นห้องน้ำรวมนะครับ เดี๋ยววันหลังชวนทีมงานมากางเต็นท์ดูวิวข้างหน้านี่สวยไหมล่ะ
ตื่นเช้ามาถึงเดี๋ยวนี่เลย พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ไง ถ้าเราได้พระอาทิตย์ฝั่งนี้ไง
ไปไปต่อครับ อันนี้จุดใหม่เดี๋ยวเดี๋ยว จุดแลนด์มาร์คใหม่เดี๋ยวคงมีคน มากาง จะอัพรูปแหละ เอาเวสป้ามาเอนดูโรซะเลยครับ อื้อหือท้ายออกท้ายออกเมื่อกี้ นี่ครับ คีรีแคมปิ้ง ใครสนก็ลองมาดูนะ ก่อนถึงร้านบ้านนอกคอกควาย ไปกันต่อ อันนี้ครัว ครัวแม่ทองใบ เป็นอ่าน่าจะอาหารอีสานนะครับ ส้มตำปลาเผา แหมพูดแล้วหิวเลย อันนี้ก็ร้านบ้านนอกคอกควาย นี่ครับร้านดังบ้านนอกคอกควาย ริมเขื่อนคอฟฟี่ ตรงนี้ก็เส้นมุ่งออกไป สันเขื่อนนะครับ เดี๋ยวเราปิด ภูพานคำ อันนี้ก็อีกร้านครับนาตะลอ แล้วก็มีร้านหนึ่งร้านเพื่อนผมนะ อู่ข้าวอู่น้ำ ร้านนี้ก็สวยครับร้านเพื่อนหนิง อากาศดีเลยครับตอนนี้โห ฟินมาก ไปเรื่อยๆอากาศเย็นๆกับเจ้าเวสป้า ลูก คนล่าสุดนะ จะเรียกลูกสาวหรือลูกชายไม่รู้จะเรียกยังไงดี ลูกชายคนล่าสุดแล้วกัน ทางตรงๆโล่งๆเดี๋ยวขอลองดูไมค์หน่อยดิ ดูครับไม่ธรรมดาครับ ร้อยสิบละ ยกก่อนถนนไม่ดี หมอบก่อนหมอบ ร้อยสิบ ร้อยสิบเกือบเกือบร้อยยี่ประมาณร้อยสิบห้าอ่ะ โอ้แค่นี้ก็ขี่มันละ ก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปอยู่ วัดพระบาทภูพานคำนะครับ รถสวนมาเรื่อยเหมือนกันนะแสดงว่าคนก็ มากินข้าวที่แพ ถ้าได้ยางใหม่น่าจะขี่ดีขึ้นเยอะครับ อันนี้ยางมันแข็งไป ยางมันแข็ง ยี่ห้อของจีน ดูครับประหยัดน้ำมันอีกต่างหากแล้วเติมมานี่เข็มไม่ลดเลย เต็มถังก็ประมาณ สองร้อยบาทนะเมื่อกี้ลองวัดดูสองร้อยนิดๆแต่เติมสักสองร้อยพอแล้วแหละ ก็ค่อยเท่าใกล้เข้าถึง อ่าตรงที่เขาเรียกบางแสนสองนะครับ ตัวอำเภออีกประมาณหกกิโล ก็นี่ครับ จุดที่คน